มึงอันนี้อร่อย very good ร้อน
แตกในปาก
ใช่แตกในปาก
แตกในปาก
ฮัลโหล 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 นี่ วันนี้เราจะมากินโอชิเน่ แต่เราจะไม่กินธรรมดานะจ๊ะ เพราะว่าเราจะกินแบบพรีเมียม มันก็จะมี หอย เห็นไหมเนี่ย มีหอย มีแซลมอนคลุกหอมสับ นะ หอยเชลล์ย่าง หอยเชลล์ย่าง จะมีไข่ปลาที่มันพิเศษขึ้นมาควรจะมีไข่ปลาแซลมอน มีหอยนางรม เนาะ ฟัวกรา ตับเป็ด นี่ที่เด็ดเขา อยู่ที่สเต็กเนื้อวากิว มีหลายแบบ มีทั้งสเต็กเนื้อวากิว มีทั้ง à la carte ปลาไหลก็ได้นะ ปลาไหลชุดนี้ แต่จะนี่จะมีมันปู มันปูคือจะได้2คน 2ที่ต่อ1คน มีกุ้ง เดี๋ยวมาลองดูว่า จะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่ วันนี้มีคนมาช่วยรีวิว ไอ้ คุณแจ็ครับประกัน ระหว่างรอ <laughs> นี่ น้ำชาเขียว ไม่อยู่ในโปรบุฟเฟ่นะจ๊ะ ต้องสั่งเพิ่ม แต่เป็น refill 30ป่ะวะ 30 น่าจะ 30 บาท วิธีการสั่ง เขาจะมีบาร์โค้ดมาให้ แล้วก็สแกน แล้วพอเราสแกนเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นแอปเลย ไฮเทคมาก อ๋อโอเค นี่ เป็นแอป เราก็จะกด กด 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 แล้วมันดูได้ด้วยว่า เราสั่งอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย และเขาเสิร์ฟเราหรือยัง เนี่ย ยอดเยี่ยมมาก จริงๆ ระหว่างนี้เราก็สั่งไปหมดแล้ว เดี๋ยวรอสักแวบหนึ่ง เดี๋ยวก็มา อยากกินอะไรก็จัดไป มื้อนี้ 999 บาท ยังไม่เน็ตนะ มีบวกน้ำ บวกแวด บวกอะไร ก็น่าจะ 1,200 1,300 อ่ะ เดี๋ยวลองเมนูมา เดี๋ยวสรุปตอนสุดท้าย เดี๋ยวเอาไปเสร็จให้ดู นี่ อันนี้มาก่อน ยำแซลมอน นี่ ที่บอกนี่ มีแซลมอน เนื้อก็จะแบบ ดูส้มๆอ่ะ อืม อืม อร่อย แบบที่มันควรจะเป็น
วันนี้น้ำยำอร่อยนะวันนี้
เออ
วันนี้น้ำยำเด็ดว่ะ
อร่อยอร่อยแบบที่มันควรจะเป็นยำเขาก็ยำเป็นแบบไทยเลยนะไม่ได้เป็นยำญี่ปุ่นนะ ก็ยำไทยอ่ะถือว่าเป็นแซลมอนยำไทยไปเลยอ่ะ ใช้ได้ นี่คือข้าวหน้าอิคุระ ถ้าไม่ใช่บุฟเฟ่ที่ระดับ600-700ขึ้นไม่มีนะ ส่วนรสชาตินั่นหรือ จะเป็นยังไงนะ จะคาวๆนิดๆเค็มหน่อยๆ แต่ถ้าไปเจอที่ที่ไม่ดีคือเค็มเค็มเค็มแบบกินไม่ได้เลยไม่อร่อยอันนี้มันจะมีความแบบมันๆหอม
แตกในปาก
ๆอืม ใช่แตกในปาก
แตกในปาก
กัดก็แล้วกรุบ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 แตกในปากได้ นี่ที่มีมากขึ้นกว่าอิคุระอีกนิดนึงอันนี้จะเป็นฟัวกา กับอิคุระ ฟัวกา ฟัวกาคือตับห่าน อันนี้ก็เหมือนกันพอกันกินเข้าไปนะ คือไม่ต้องกัดเอาลิ้นดัน เอาลิ้นดัน เดี๋ยวมันจะแตกของมันเองมันไขมันมันได้แบบความแบบพุ่งอ่ะ มันจะเป็นความพุ่งของมันในตัว มันจะเป็นมันรวมกับซอสด้วยอร่อย เมนูนี้เนี่ยถ้าใครมาแนะนำห้ามพลาดสั่งเลย ถ้าไม่สั่งพลาด นี่เพิ่งมาอีกอย่างหนึ่ง อะไร ปลาไหลนะ ปลาไหลที่ดีกินแล้วจะต้องชิมมี่ ก้างไม่ติด เดี๋ยวจะลองดูก่อน ขออนุญาต นี่ นี่ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย อร่อยอยู่ ได้ นี่ซาซิมิ ปึ๊บนี่เขาจะมาแบบรวมเลยนะพอเราสั่งไปทีละอันมันก็จะมาแบบใหญ่เลยไฮไลท์คือนี่ หอย นี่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 หอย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 อันนี้จะเป็นหอยราดซอสพอนสึ หอยนางรมนะ unlimited เลยมั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้าใครชอบสั่งได้เลย unlimited อยู่นี่จนกว่าจะหมดเวลา สด ก็จะมี top ไข่ปลาแซลมอนมาด้วยก็ top ให้สุด อร่อย ถ้าใครชอบหอยนางรมมาเลย ต่อไปคือนี่ เขาเรียกว่า กุ้งอามาเอบิ นี่
ตัวโคตรใหญ่
ตัวใหญ่ไหมถามนี่มือนิ้วชี้ถือว่าใหญ่นะถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่เหมือนกัน
แต่น้อยมากแต่รอบที่แล้วขาด รอบนี้โอเค
เห็นอย่างเงี้ย ถ้าคนเคยกินจะชอบมากเลยนะมันจะหวาน ไม่หวานเท่าที่เคยกินที่ผ่านมานะแต่ก็โอเคอยู่ไม่คาวไม่คาวนะ
ในคราวที่ถือว่าโอเคแล้ว
อ่ะ ไม่คาวถือว่าโอเคละเพราะว่าเราอยู่ไทยเราไม่ได้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่น อร่อย มีความหอมมีความอะไรใช้ได้ อ๋ออันนี้เป็นข้าวปั้นข้าวปั้นหน้าเนื้อวากิว เนื้อเขาจะแบบทับข้าวไปเลยอ่ะ เนี่ยตักขึ้นมา ลองกิน กินเข้าไป โอ้แต่ใหญ่อยู่นะ ถ้าเป็นผู้หญิงไงแต่แบบต้องแบ่ง เป็นผู้ชายของเราก็สู้ๆนี่ ที่นี่ จะมีฮามาจิด้วย ส่วนใหญ่ร้านบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีฮามาจินะนี่ที่นี่จะมีฮามาจิ ฮามาจิเวลากินแล้วมันก็จะอร่อยอยู่ ฮามาจิ อีกอันนึงหอยเชลล์ โฮตาเตะหอยเชลล์ญี่ปุ่น ว่ากันว่าไม่ต้องจิ้มอันนี้คือบีบมะนาวกินได้เลย มันจะหวาน ก็ในระดับบุฟเฟ่ต์นะ ยังไม่ถือว่าเท่ากับระดับที่ไปกิน à la carte แต่ก็โอเคกินได้ ตัวนี้ก็เป็นแซลมอน <coughs> เป็นแซลมอนที่นี่เขาส้มๆ จะอร่อยนะกินแล้วมันดิ เลยก็ทูน่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทั่วไปกิน ทูน่ากับแซลมอนไม่ต้องพูดมากแล้วมันอร่อยอยู่แล้ว มาตรฐานเขา จานถัดมาก็นำเหนือ มันคือกระดองปูมันปู นี่มัน ให้คนละ2ที่ ห้ามเกินแต่อร่อยต้องสั่งเสียตังค์นะ มันจะไปข้าวๆ นี่มันขึ้นช่วยเลย มันจะเป็นข้าวๆเดี๋ยวนี้เขาจะใส่ข้าวลงมาในมันปูด้วย อร่อยอยู่ แต่ว่า เหมือนไม่สุด เพราะมันมีข้าวนี่แหละมันเลยเหมือนไม่สุด เหมือนได้กินข้าวมากกว่า น่าจะเป็นแบบ มันปูอย่างเดียวไปเลยน่าจะ work อันนี้คือหอยเชลล์หอยเชลล์ย่างหวายหอยเชลล์อบเนยนี่ หอยเชลล์อบเนย อันนี้ก็ unlimited นะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ ลำดับถัดมานี่อันนี้ก็ห้ามพลาดมาแล้วก็ต้องสั่งแหละ ไฮไลท์เขาสเต็กเนื้อวากิว เนื้อบางไปหน่อย ไม่รู้นะกินตอนเย็นมาก็ไม่รู้รู้สึกไม่แตกต่างจากเนื้อธรรมดาเลย เบามาก ไม่มีความแบบวากิวเลยอ่ะไม่เลือก เดี๋ยวมันสุกไป <laughs> มันสุกไปป่ะก็ไม่รู้ไม่มีความแบบนุ่มเลย โหนี่เราเป็นคนชอบสเต็กเนื้อนะ พอเจอสเต็กเนื้อนี้เข้าไปเฉยมากเลยอ่ะ คราวที่แล้วมากินอร่อยวันนี้นะทำไมรอบนี้มันมาแบบเฉยๆเลย ไม่ต้องมากินแน่ๆวากิวถ้าเป็นแบบนี้ จานนี้น่าจะเป็นวากิวย่างใบโอบะ มีไข่ปลาแซลมอนอิคุระ top ไปด้วย อันนี้อร่อย นุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม อร่อย นี่อันนี้ก็เป็นวากิวย่างไบโอบะเหมือนกันแต่น่าจะอีกคนละส่วน เมื่อกี้มันจะเป็นเจียวยาวๆเป็นแบบแผ่นยาวๆไว้
เมื่อกี้เป็นสไลด์
อันนี้เป็นสไลด์แต่นี่มันเป็นแบบชิ้นแบบเนี้ย มึงอันนี้อร่อยใช่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย กัดเข้าไปแล้วแบบ หวานๆออกมาโอ๊ยอร่อยนุ่ม หอมหอมหอมแล้วก็ มันจะมีรสหอมของเนื้อออกมาก่อนมันก็จะหวานหวานเค็มๆอ่ะอร่อย แนะนำแนะนำต้องเป็นแบบนี้นะ ที่มันเป็นชิ้นๆแบบนี้นะแบบสไลด์ไม่เท่าไหร่ <sighs> อิ่มแล้ว แน่น ตอนนี้สั่งไอติมไป ไอติมมี3อัน ชาเขียว นม แล้วก็ two-tone จะสั่ง two-tone ไปเดี๋ยวเข้ามา ไอติมก็จะได้จากร้านนี้นี่ด้านหลัง ถ้ากินตัวบุฟเฟ่ธรรมดามันจะได้แค่อันเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าเป็นตัวนี้ refill นะได้หมดเลย สรุปที่กินไปเมื่อกี้ก็ ถือว่าคุ้มค่านะ เนื้อหอยนางรม อิคุระ แล้วก็ฟัวกรา นะกินแค่นี้ก็คุ้มแล้วจริงๆนะ ถ้าตามราคาเป็นพันอะ พวกนี้ถ้าสั่งมาจานแบบ à la carte โดดๆนะโหดโหดเลยแหละ ส่วนพวกของบุฟเฟ่ก็ตามมาตรฐานบุฟเฟ่นั่นแหละ ทีนี้ติดใจนิดเดียวว่ากินสเต็กเมื่อกี้ เนื้อสเต็กเนื้อที่เป็นไฮไลท์น่าจะนุ่มกว่านี้นะ มาจานแรกบาง จานที่สองเมื่อกี้สั่งไปนะ สั่งไปจานที่สองมัน test อีกนะ เฉยเฉยเฉยอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเนื้อเขา drop ลงไปหน่อยนึง แต่ก่อนตอนนั้นเคยมากินครั้งแรกอ่ะ โอ้โห happy เลย แต่มาตอนนี้แบบเหมือนเนื้อเขา drop ลงไปนิดนึง เข้าใจว่าล็อตนี้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้ยังไง แต่โดยรวมก็โอเค ตามคุณภาพราคา ถ้าใครสายเนื้อก็ยังยืนยันว่าต้องมาที่นี่สำหรับสายเนื้อนะ แต่สำหรับสายปลาดิบก็จะมีบวกพวกอิคุระพวกฟัวกราพวกหอยนางรมบวกมันปูเข้าไป ก็ถือว่าได้คุ้มค่า ก็ลองมากินดู ก็ ช่วงนี้เขาก็ยังมีเปิดเรื่อยๆ รอดูในเพจของเขาเอาแหละ เดี๋ยวเขาก็ทำของเขาเอง เดี๋ยวรอไปเสร็จแป๊บนึง เดี๋ยวเอาไปเสร็จมาให้ดู เอาน้องสรุปให้ฟังหน่อยสิ เราฟังความเห็นที่สอง
ก็คุ้มมากครับ อร่อยมาก ตอนนี้น่าจะติดแค่เรื่องสเต็ก เนื้อวากิวที่แบบว่า ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ที่เหลือก็ very good
เทียบคุณภาพกับราคา
โอ้
ถือว่า
ถือว่า very good ครับ
very good ปลาดิบก็ตามมาตรฐาน
ปลาดิบ พยายามกินให้น้อยที่สุดเพราะว่า กินเนื้อกิน หอยกินอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันคุ้มกว่า เพราะว่าถ้ากินปลาดิบก็เน้นไปที่ตัว500ดีกว่าตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมแล้วก็กินเฉพาะหน้าพรีเมียมเป็นหลัก ถึงจะคุ้ม ครับผม
แนะนำ
แนะนำมาแนะนำมาต้องลองต้องลอง
นี่ไอติมที่รอคอยมาแล้วทูโจน ถึงกับมีร้านเปิดขายแบบต่างหากเลยนะเขาไม่ได้ทำแบบว่าขายแต่ในนี้นะ เขาทำเป็นคาเฟ่ของเขาขายของเขาเลยชื่อนัตสึยุกิอยู่ข้างๆกัน ไม่ใช่ว่าจะได้กินกันง่ายๆเนี่ย ส่วนของชาเขียว ตัวนี้กินเข้าไปรสชาเขียวโดดตึ้มใส่ปากเลยหอมเลยแหละ ส่วนตัวนี้นม ก็จะเป็นรสนมพุ่งเข้ามาถ้ากินผสมกันก็จะเหมือนกินชานม พอดี ถือว่าอร่อย ถ้าใครชอบไอติมก็สั่งต่อได้เรื่อยๆนะเขาไม่อั้นนะตัวเนี้ย refill ไปเลยแล้วแต่ชอบ
500ได้ชุดแม่โบราณ
แต่ว่าถ้าชุด500อ่ะ หนึ่งถ้วยได้แค่นั้นแต่ในชุด refill เขาให้เต็มที่เลย แต่ถ้าไม่กินเป็นบุฟเฟ่ก็อยากกินข้างนอกก็ น่าจะอันละ70-80นะ แต่ว่าเขาจะมีท็อปปิ้งให้ ปิดท้ายด้วยของหวานล้างปาก นี่ ได้แล้วใบเสร็จ 2,312 บาท
อืม
ก็ตกประมาณคนละ1,150
ใจดีนะครับที่เพื่อนเลี้ยง
1,160 โชคดีว่ามีคนพามาเลี้ยงวันนี้
เยี่ยมมากบัตรใครก็คนนั้นเลี้ยง
ตกประมาณคนละพันเท่าไหร่วะ1,150 บาทมาเนี่ยตกหัวละ1,150รวมน้ำรวมเบ็ดเสร็จนะเนาะ เทียบกับที่กินไปก็โอเคถือว่าคุ้มค่า สายเนื้อต้องมา ฟัวกราต้องมีคุระได้ จัดไป